สวัสดี เรื่องเล่า เช้านี้ เป็นเรื่องขานตำนาน แห่งเมือง เล่าเรื่องผี บัดนี้ท่านทั้งหลาย จะได้ฟัง แล้ว การสืบข่าวตำนาน เกิดการเป็นผี อันก่อให้เกิดดวงวิญญาณ บ่ได้ลบหลู่เด้อ อย่ามากวนเด้อ ขนคิงลุกยาบๆเด้อบัดนี้เด้อ ฝากถึงบุคคลที่จะเล่าเรื่องผี ต้องขออนุญาตกับเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะ ผมขนคิงลุกๆแล้ว เริ่มจะถ่ายทอดไม่ค่อยได้ พี่น้องเอ้ย บัดที่นอนนำแล้วมาเว้าเรื่องกลอนผี บัดที่นอนนั้น บัดนี้แล้ว ขนคิงลุกยาบๆ ผู้เล่านิทานแล้วบ่ได้เป็นตาย้าน แต่บัดผู้หลับแล้วบ่สนิทใจ อันก่อเกิดแห่งวิมานภพ ก่อเกิดแห่งวิมานใจ เกิดการทำลายปายปอง ทุกข์แหนหุ่ง เกิดการทะเลาะวิวาทเสียใจเกิดขึ้น แล้วเรื่องอันว่าเป็นเรื่องเจ้าเข้าก่อนละว่ามา 10 กลอนลำกำกันแล้ว บารมีท่านแก้วกล่อง อ่อนซ้อนแน่น้อ อ่อนซ้อนผู้เว้าเรื่องผีนั่น เพิ่นว่าจักแท้หรือตั๋วกันเด้ ผญาแล้ว บัดนี้จะได้ไปแล้วเด้อ จะได้ไปหลับไปนอน ฝากกลอนนิทาน เป็นตำนาน